การผ่าตัดของกระดูกสันหลังเนี่ยหมอผ่าตัดเนี่ยจะหลักๆจะพิจารณาอยู่ สาม อย่างครับผมว่าจะเลือกผ่าตัดแบบไหนอย่างไร อันที่หนึ่งก็คือดูว่าถ้ากระดูกสันหลังไม่แข็งแรงต้องเสริมความแข็งแรง อย่างเช่นจอยไม่แข็งแรงกระดูกสันหลังมันเคลื่อนจำเป็นต้องผ่าตัด อันที่ สอง ถ้ามีการเบียดทับเส้นประสาทหมอจะต้องเอาที่ทับเส้นประสาทออกนะครับเพื่อให้เส้นประสาทมันโล่งไม่มีการโดนกดทับ อันที่ สาม ถ้าหลังมันมีการเอียง หรือว่ามีการคดหรือว่ามีการเคลื่อนที่มันไม่ตรงตามธรรมชาติ normal anatomy เนี่ยหมอจะต้องปรับให้มันตรง อันนี้คือหลักการคร่าวๆ หลักการง่ายๆในการที่จะพิจารณารักษาคนไข้ในแต่ละเคส ซึ่งแต่ละเคสก็จะไม่เหมือนกัน อย่างบางคนเนี่ยมาด้วยปวดหลังร้าวลงขา เราทำ เอ็ม อาร์ ไอ ชัดเจนเลยว่ามันเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท โดยที่กระดูกสันหลังไม่ไม่เคลื่อนนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยส่องกล้องได้ผ่าตัดโดยที่ไม่ต้องใส่อุปกรณ์พิเศษอะไรอย่างเงี้ยโอเค แต่ว่าอย่างบางคนอย่างเงี้ยกระดูกสันหลังเขาไม่แข็งแรงกระดูกสันหลังมันเคลื่อน มันมีรอยแตกของกระดูกทำให้กระดูกไม่แข็งแรงมันไม่เชื่อมกันอย่างเงี้ย การผ่าตัดส่องกล้องอย่างเดียวอย่างเงี้ยก็ไม่แก้ไขปัญหา ถ้าอย่างเงี้ยหมอก็ต้องแนะนำเปลี่ยนหมอนไปเลย หรือว่าใส่อุปกรณ์เป็นไทเทเนียมสกรูเสริมความแข็งแรงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องพิจารณาดูเป็นรายๆไป จะผ่ากี่ระดับนะ ผ่าแบบไหนอันนี้ก็ต้องพิจารณาดูแต่ละเคสไปครับผมตามความเหมาะสมของแต่ละท่านนะครับ อันนี้หมอก็เลยต้องแนะนำว่าต้องต้องมาตรวจกับหมอครับ เพราะว่าหมอจะได้ตรวจร่างกายแล้วก็สืบค้นเพิ่มเติมแล้วก็ดูแต่ละเคสให้มันต้องแก้ให้ถูกปัญหานะครับ ถึงจะคนไข้ถึงจะได้หายปลอดภัยด้วยครับผม